ปีหน้าเนี่ยหุ้นกลุ่มสื่อสารและโทรคมนาคมมีความน่าสนใจมากน้อยเพียงใดครับผม
ค่ะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ ก็ต้องกลับมาที่พื้นฐานของตัวธุรกิจก่อนนะคะ ว่าถ้าหากว่าเรามองถึงในแง่ของเอ่อการเติบโตของความต้องการใช้นะคะ ในเรื่องของบริการไม่ว่าจะเป็นทางด้านเสียงหรือว่าโดยเฉพาะทางด้านข้อมูลเองนะคะเอ่อมีการเติบโตอย่างมาก ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับเอ่อไม้ต่อนะคะให้กับให้กับผู้ให้บริการนะคะจากเดิมที่คนเนี่ยเน้นในเรื่องของการใช้ทางด้านเสียงนะคะแล้วก็หลังจากการเปิดให้บริการ สามจี แล้วเนี่ยนะคะเราเชื่อว่าประสิทธิภาพของเครือข่ายนะคะความเร็วนะคะที่จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่เนี่ยน่าจะทำให้สร้างแรงจูงใจนะคะ ให้คนเนี่ยใช้บริการทางด้านนี้มากขึ้นนะคะซึ่งก็จะสามารถช่วยชดเชยในเรื่องของถ้าเกิดว่าราคาค่าบริการต่อหน่วยจะลดลงเนี่ยนะคะรายได้รวมของผู้ให้บริการเนี่ยน่าจะปรับตัวดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้เราก็ยังคงมองว่าโดยเฉพาะในภาวะที่แนวโน้มนะคะรายได้ของของคนในประเทศเนี่ยมีโอกาสเพิ่มมีกำลังจะปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะก็น่าจะเป็นประโยชน์ในแง่ของการใช้งานนะคะส่วนประเด็นที่สองที่เกิดจากการใช้บริการ สามจี เนี่ยนะคะก็คือว่ามันจะเกิดการลงทุนเครือข่าย นะคะทั่วประเทศตามเงื่อนไขนะคะของใบอนุญาตนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คงจะ เป็นอานิสงส์เชิงบวกนะคะเกี่ยวกับเรื่องของภาพรวมทางด้านเศรษฐกิจนะคะ โดยส่วนตัวเองเนี่ยมองว่าในแง่ของการลงทุนเครือข่ายเนี่ย บริษัทผู้ประกอบการนะคะที่เกี่ยวกับการลงทุนทางด้านเครือข่ายที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยอาจจะไม่ได้ประโยชน์มากมายนักนะคะยกเว้นกรณีของ ที โอ ที นะคะถ้าหากว่ามีการขยายเครือข่าย สามจี เนี่ยก็อาจจะมีผู้ผู้ให้บริการบางรายในตลาดเนี่ยที่ได้งานไปนะคะแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดแล้วเนี่ยไอการลงทุนในเรื่องของโครงข่ายเนี่ยมันจะก่อให้เกิด ประโยชน์ในแง่ของมหภาคเนี่ยค่อนข้างมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจ้างงานไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอื่นๆนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมองว่า เป็นข้อดีนะคะในส่วนของผู้ให้บริการเองนะคะอย่างที่เรียนนะคะว่าด้วยเทคโนโลยีที่ดีขึ้นเนี่ยโอกาสในการที่จะขยายการให้บริการทางด้านข้อมูลก็จะเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะในเรื่องของ ต้นทุนการให้บริการนะคะซึ่ง ต้นทุนผ่านใบอนุญาตเนี่ยมันจะลดลงเมื่อเทียบกับสัญญาสัมปทานเดิมนะคะซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะไปช่วยชดเชยในเรื่องของ งบลงทุนที่จะต้องเพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโดยภาพรวมๆแล้วเราก็ยังเชื่อว่าผลประกอบการของบริษัทนะคะโดยเฉพาะที่เป็นผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ได้ใบอนุญาต สามจี เนี่ยน่าจะยังมีแนวโน้มเติบโตที่ดีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ส่วนธุรกิจ อื่นๆนะคะที่จะตามมาหลังจากนั้นนะคะเมื่อเมื่อเครือข่ายพร้อมนะคะ ผู้ใช้บริการมีความพร้อมนะคะหลังจากในเรื่องของการวางเครือข่ายแล้วเนี่ยก็คงจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาคอนเทนต์ต่างๆนะคะที่ที่จะมาตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะลงไปสู่บริษัทที่พัฒนาไม่ว่าจะเป็นพัฒนาทางด้านซอฟต์แวร์พัฒนาคอนเทนต์ต่างๆนะคะซึ่งมันอาจจะเลยก้าวข้ามกลุ่ม ไอ ซี ที ไปถึงกลุ่มสื่อหรือกลุ่มอื่นๆได้อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ที่จะตามมาจาก การวางเครือข่าย สามจี
ในในส่วนกลุ่มของ Operator ครับผมทั้งสามรายเนี่ย
ค่ะ
ประเมิน จุดเด่นจุดด้อยรวมถึงราคาปัจจัยพื้นฐานเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับผม
ถ้าจะบอกว่าในแง่ของ ถ้าถ้าถ้าเราจะเรียงผู้ประกอบการทั้งสามรายเนี่ยนะคะก็ผู้ให้บริการที่มีส่วนแบ่งการตลาดสูงสุดอย่าง Advanced Info Service เนี่ยเราก็เชื่อนะคะว่า น่าจะได้เป็นผู้ได้รับประโยชน์นะคะจากฐานลูกค้าเนี่ยที่ที่มากกว่านะคะแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่นะคะหมายถึงว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยมีความพร้อมในการที่จะหันไปใช้บริการทางด้านข้อมูลนะคะเพราะฉะนั้นแล้วน่าจะง่ายนะคะต่อการที่จะ ที่จะเพิ่มในแง่ของการใช้ข้อมูลนะคะในส่วนของการลงทุนเองเนี่ยฐานะทางการเงินของของ Advanced Info Service เนี่ยก็พร้อมอยู่แล้วถ้าถามว่าเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเนี่ยสิ่งที่เรามองความแตกต่างกันตรงนี้เนี่ยก็คงจะมองในเรื่องของกลยุทธ์ในการที่จะทำธุรกิจหลังจากได้ใบอนุญาต สามจี มากกว่านะคะซึ่งณวันนี้เนี่ยก็ต้องเรียนว่าผู้ประกอบการแต่ละรายเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเนื่องจากว่าเพิ่งได้รับใบอนุญาตนะคะก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยแผนการทำธุรกิจ ให้ให้กับสาธารณชนทราบนะคะแต่ว่าโดยส่วนตัวเองดิฉันคิดว่าในแง่ของผู้ประกอบการที่มีส่วนแบ่งการตลาดสูงสุดอย่าง Advanced Info Service เนี่ยคงจะเดินหน้า นะคะแล้วก็ คงจะ พยายามที่จะ เปลี่ยนหมายหมายถึงว่าโอนถ่ายนะคะลูกค้าในระบบเดิมเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบ สามจี นะคะ ในอัตราเร่งกว่าผู้ประกอบการรายอื่นนะคะเพราะว่า ตัวของ ดี แท็ก เองเนี่ยถ้าเราถ้าจะว่ากันไปนะคะ ดี แท็ก ก็ยังมีอายุสัมปทานเหลืออยู่อีกหกปีนะคะแล้วก็ คลื่นความถี่ที่ ดี แท็ก ถืออยู่เนี่ยก็มีโอกาสในการที่จะใช้ เทคโนโลยีอื่นนะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องผ่านระบบของการประมูลนะคะ คลื่นความถี่ใหม่นะคะแล้วก็ส่วนของ True เองเนี่ยนะคะนอกจากมีใบอนุญาตแล้วก็เขาก็มีการให้บริการ สามจี ผ่าน บริษัทที่บริษัทที่ได้จากกสทด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนทุกคนมีช่องทางในเรื่องของการให้บริการนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็เชื่อว่าถ้าถ้าภายใต้ระบบใบอนุญาตใหม่เนี่ยเราเชื่อว่า Advanced Info Service เนี่ยน่าจะมีความ Active มากที่สุดภายใต้ใบอนุญาต สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ที่ได้
ครับผม ขณะที่กลุ่มแล้วปัจจัยเสี่ยงของกลุ่มนี้ยังมีอะไรบ้างไหมครับในส่วนของหลังจากการประมูล สามจี เสร็จสิ้นแล้วเนี่ยครับผม
พี่มองว่าอยู่ที่ความ อยู่ที่ความ นิ่งหรือไม่นิ่งของ ในแง่ของนโยบายนะคะเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือว่า หลังจากได้ใบอนุญาต สามจี ไปแล้วเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องของการลดค่าบริการ นะคะแต่กรอบ โดยส่วนตัวพี่มองมองว่ายังไม่ชัดเจนถึงทิศทางเนี่ยมันคงปรับตัวลงแน่นอนแต่ว่ากรอบเนี่ยมันยังไม่มีความชัดเจนเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็อาจจะยังยังเป็นยังเป็นความเสี่ยงในเรื่องของการทำธุรกิจอยู่ นะคะแล้วก็ ส่วนในเรื่องของในเรื่องอื่นๆเนี่ยนะคะเราก็มองว่า มีเรื่องของการที่จะต้องดำเนินการตามเงื่อนไขนะคะที่ ของการได้รับใบอนุญาตนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวางเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความความเร็วในการที่จะโอนย้ายลูกค้าไปสู่ใบอนุญาตใหม่
ครับ ถ้าให้เลือกในทั้ง Operator แล้วในหุ้นกลุ่มวางโครงข่ายเนี่ย หุ้นตัวไหนจะเป็น top pick ของ ทางโบรกในปีหน้าครับผมในมุมมอง
ในส่วนของ เค ที Simico เองนะคะเราก็ยังคงให้น้ำหนักในแง่ของการเติบโตของกำไรในในส่วนของ Operator เนี่ยนะคะในระดับที่ที่ดีกว่านะคะ ถ้าถามว่า ตัวเลือกนะคะในแง่ของการลงทุนเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่าแข็งที่สุดเนี่ยคงเป็น Advanced Info Service แต่ว่าในแง่ของการประเมินมูลค่าแล้วเนี่ยเรากลับมองว่าถ้าหากว่าจะลงทุนใน Advanced Info Service เนี่ย โอเคยังมี upside เหลืออยู่ยังมีในแง่ของ ผลตอบแทนเงินปันผลนะคะที่ในระดับ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ถ้าหากว่าจะต้องลงทุนแล้วเนี่ยเราให้ไปเลือกตัวบริษัทแม่ นะคะ Chin Corporation หรือว่า
อืม
InTouch เนี่ยค่ะนะคะเพราะว่าเอ่อ InTouch เนี่ยถือ Advance อยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะได้รับอานิสงส์จากการเติบโตของของกำไรของ Advance ด้วยแล้วก็อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือในไทยคมซึ่งเรามองว่าไทยคมเนี่ยเป็นหุ้นที่มีโอกาสที่ปีหน้าเนี่ยจะพลิกฟื้นทำกำไรเพราะฉะนั้นเหมือนซื้อหนึ่งแล้วได้สอง
อืม อ๋อ
นะคะแล้วก็
ควบรวมไปเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ในแง่ของเงินปันผลเองนะคะผลตอบแทนเนี่ยก็ยังเราก็เชื่อว่ายังอยู่ในระดับสูงข้อดีของกลุ่ม ไอ ซี ที นะคะอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นเป็นกลุ่มที่ มีการเติบโตของกำไรในขณะเดียวกันเนี่ย ในแง่ของผลตอบแทนเงินปันผลเนี่ยมันก็น่าจูงใจมากด้วยค่ะ
อืม เป็นเหมือนทั้ง growth และ defensive ในตัวอย่างนี้หรือเปล่าเอ่ย
ใช่ค่ะ
ครับผม ขณะที่แล้วกลุ่มวางโครงข่ายเนี่ยมีตัวไหนที่เรามองว่าน่าจะเตะตาในปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบหกไหมฮะ
ค่ะก็ที่เรามองนะคะก็จะมีตัว เอ ไอ ที ที่น่าจะกลับมานะคะเพราะว่าปีนี้เนี่ย พลาดเป้าไปค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าลูกค้ารายใหญ่คือ ที โอ ที กับกสทเนี่ย ชะลอในแง่ของการลงทุนใหม่ๆนะคะแต่เราเชื่อว่าปีหน้าเนี่ย หน้ากสทกับ ที โอ ที เนี่ยน่าจะต้องกลับมานะคะในแง่ของของการเตรียมตัวนะคะเพื่อรับกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เอ ไอ ที ก็ ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีในแง่ของ เราเรียกว่า track record นะคะของการชนะการประมูลเนี่ยในระดับที่ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่า ที โอ ที มีความคืบหน้าในเรื่องของ โครงการ สามจี เฟสสองนะคะ บริษัทที่มีความเป็นไปได้นะคะที่ที่น่าจะ ได้งานเนี่ยนะคะเราก็มองว่าก็น่าจะเป็นบริษัทเดิมที่เคยได้งานในเฟสแรกนะคะก็คือตัว Samtel กับ Loxley อันนั้นก็น่าจะเป็นอีกอันหนึ่งเพราะว่าปีหน้าเรามองว่างานประมูลค่อนข้างเยอะนะคะก็น่า ผู้ประกอบการเหล่านี้เนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์จากตรงนั้นด้วยค่ะ